พอจะไปแล้วนะครับพอเราจะไปแล้วเนี่ยอ่ะคนเก่าก็มายื้อเราไว้นะครับหมายความว่าอะไรครับ นะครับ มันไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอกครับ มันแค่หมายความว่าคุณยังมีประโยชน์ต่อชีวิตของเขาที่เขาคาดว่าจะสามารถตักตวงจากคุณได้อยู่ตอนนี้ครับ นะครับ พอเราจะไปเขาก็ยื้อแต่พอเราอยู่เขาไม่ใส่ใจ นะครับ ตอนที่เราอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกรักไม่ได้บอกคิดถึงไม่ได้กอดไม่ได้กอดไม่ได้หอมแก้มไม่ได้มีอะไรอะนะครับความสัมพันธ์บนตรงบนเตียงต่างๆมันก็ก็ไม่มีครับ แต่พอเราจะไปเขากลับยื้อเอาไว้ครับเพราะอะไรครับ เขาไม่ได้รักษาคุณไว้นะครับจริงๆแล้วเขารักษาผลประโยชน์ของเขาไว้ครับ นะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องกลับมานั่งคำนึงว่า ชีวิต ถ้าอยู่กับใครคนหนึ่งแล้ว ต้อง support ปรนเปรอให้เงินให้ทองอยู่ฝ่ายเดียวจะคุ้มกันหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเป็นเรื่องที่เอ่อเราจะต้องตระหนักกับตัวเองมากกว่าครับ นะครับโอเคไหมครับนะ